ผู้อำนวยการอุษา พันคีรี ท่านผู้อำนวยการคนใหม่ โรงเรียนบ้านหารเทาจรุงราษฎร์ดำเนิน ประวัติผู้อำนวยการ นางสาวอุษา พันคีรี ตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา การศึกษาบัณฑิต การประถมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒภาคใต้ โครงการครุทายาทรุ่นที่สาม รัฐศาสตรบัณฑิต ทฤษฎีและเทคนิคทางรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดนารังนก สำนักงานประถมศึกษากิ่งอำเภอบางกล่ำ สำนักงานประถมศึกษาจังหวัดสงขลา โดยสอบได้ลำดับที่หนึ่ง ของโครงการครุทายาท จังหวัดสงขลา หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านควนแหวง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอป่าบอน สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดพัทลุง สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งยางงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง โดยสอบผู้อำนวยการโรงเรียนได้ลำดับที่หนึ่งระดับประเทศ รับเสื้อสามารถจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวควน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหารเทาจรุงราษฎร์ดำเนิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ผลงานเด่น ด้านผู้บริหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โล่รางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัล เอ็ม โอ อี Award ผลงานระดับดีเด่น ประเภทบุคคล สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเสมา ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ผลงานด้านการบริหารจัดการของสถานศึกษาที่ผ่านมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โล่รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่หก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โล่รางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัล เอ็ม โอ อี Award ผลงานระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โล่เชิดชูเกียรติ สถานศึกษาพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญเงิน สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และในโอกาสต่อไป จะเป็นภารกิจของท่านผู้อำนวยการคนใหม่ ที่จะทำหน้าที่บริหารการศึกษาอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจ ทั้งนี้เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านหารเทาจรุงราษฎร์ดำเนิน ตามเจตนารมณ์ของผู้บริหาร ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ อย่างจริงจังของคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านหารเทาจรุงราษฎร์ดำเนิน ชาวน้ำเงินขาว ต่อไป